ในช่วงนี้เนี่ยเรื่องของข้าวเหนียวมะม่วงโอ้โหเป็นกระแสมากโดยเฉพาะบนโลกออนไลน์บนหน้า
ค่ะ อา
Facebook เนี่ยนะฮะใครๆก็นิยมฮะจุดเริ่มต้นเห็นบอกว่ามาจากแรปเปอร์สาวชาวไทยอย่างมิลลิดนุภาคณาธีรกุลนะฮะเขาบอกว่าขึ้นเวทีไปเวทีนานาชาติใช่ไหม
ค่ะ เวทีระดับโลกนะคะ เป็นเทศกาลดนตรี
อ่า ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปทานข้าวเหนียวมะม่วง
ถูกต้อง
บนเวที
ค่ะ
นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็กระแส fever มากในประเทศไทยของเรา
ค่ะ
อย่างที่พิษณุโลกเช่นเดียวกันฮะร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงในตัวเมืองเนี่ยก็คึกคักนะฮะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ไปติดตามในช่วงเย็นหลังเลิกงานเนี่ยนะฮะไปดูร้านจำหน่ายข้าวเหนียวมะม่วงรวมถึงช่วงเช้าวันนี้ก็ยังคึกคักอยู่นะเมื่อวานนี้นะฮะคุณศศิพิมลเนี่ยลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศที่ร้านเจริญพรสองอยู่ใจกลางเมืองพิษณุโลกนะฮะอ่ะเดี๋ยวอันนี้เป็นร้านเจี๊ยบ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะร้านเจี๊ยบข้าวเหนียวมูนอยู่แถวๆประตูมอน
อา
ใจกลางเมืองพิษณุโลกเหมือนกันร้านเนี้ยเขาดังอยู่แล้วนะฮะแล้วพอมีกระแสแบบนี้ออกมาเนี่ยคุณดูภาพเอาเองคนยืนออเต็มหน้าร้านเลยนะ
นี่ ปกติไม่มีอย่างงี้นะคะ ไม่มีคนมาต่อแถวอะไรแบบนี้เลยแต่พอมีกระแสเท่านั้นแหละ
ครับ
มีคิวยาวเลย
นะฮะนี่คือคักอันนี้บรรยากาศล่าสุดวันนี้นะฮะในช่วงสายๆของวันนี้นี่เองนี่ขายดิบขายดีเลยทีเดียวนะฮะแม่ค้าก็ออกมาช่วยกันมากกว่าเดิมนะฮะจากเดิมเนี่ยอยู่หน้าร้านคนสองคนเท่านั้นยังไงก็ทันลูกค้าเนี่ยคือขายดีอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้มาแบบพร้อมกันเยอะแบบนี้คือมาเรื่อยๆนะฮะอ้าวอันนี้เป็นบรรยากาศตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นวานนี้ฮะพอมีกระแส
ค่ะ ค่ะ
fever ออกมาผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูเลยฮะเป็นร้านเจริญพรสองอยู่แถวแถวสะพานสูงท็อปแลนด์กลางเมืองพิษณุโลกฮะก็ต่อแถวกันยาวแบบนี้ฮะคุณผู้ชมพ่อค้าถึงก็บอกว่าข้าวเหนียวเนี่ยหมาดไม่ทันเลยนะมันแห้งไม่ทันอ่ะ
ค่ะ อา แห้งไม่ทันค่ะ
อ่านะฮะก็ต่อแถวกันแบบนี้คือรอนานหน่อยไม่เป็นไรอ่ะกระแสกำลังมาพอเห็นบนโลกโซเชียลแล้วก็พี่น้องประชาชนบอกว่าก็อยากกินอ่ะ
ใช่ นี่
นะประเด็นนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยบอกว่าเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์
อ่าซึ่งจริงๆประเทศไทยของเราเนี่ยมีหลายเรื่องนะ
ค่ะ
นะฮะเนี่ยฮะบรรยากาศต่อแถวซื้อข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะปกติเราไม่ค่อยเห็นเนาะ
นี่ปกติ จริง ๆ ค่ะ ปกติไม่ค่อยมีนะคะ นี่เช่นเดียวกันค่ะ ที่ตลาดร่วมใจนะคะ หรือว่าตลาดเทศบาล หก นี่ ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปเช่นเดียวกันค่ะ ก็ยังคงมีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ที่นำมาวางจำหน่ายค่ะ โดยแม่ค้าส่วนใหญ่เนี่ยหวังว่ากระแสความนิยมข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยจะทำให้ขายมะม่วงได้ดีมากขึ้นนะคะ หลังผลผลิตมะม่วงออกมาจนล้นตลาด แล้วก็เขาบอกว่าปีนี้มะม่วงราคาถูกมากค่ะ